อาจารย์ครับทำไมเวลาทำ facelock ไปเนี่ย บางคนออกกำลังกายได้เลยหรือแบบ ไม่ออกห้ามออกหรือแบบการออกคนออกประมาณไหนในการทำไป1 วันครับผม
เอาแค่เบาๆค่ะเบาๆแบบเดินเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่วิ่งหนักไม่หักโหมไม่แบบว่ายก weight training หนักๆสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คือเราสามารถออก
ไม่ยกพับฟลายอะไรเงี้ยไม่ห้อยหัวแต่ว่าเบาๆได้เดินเบาๆปั่นจักรยานเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ห้อยหัว
ช่วยลดบวม
อ๋อ
ดีกว่านอนเฉยๆอย่างเดียวอย่างเงี้ยออกมาลุกเดินบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อคือเราไม่แนะนำให้นอนใช่ไหมครับ
ก็จริงๆก็นอนปกติแต่ว่าไม่ต้องแบบนอนสมทั้งวันเพราะนอนนานแผลก็บวมได้ค่ะใช้ชีวิตปกติได้เลยแต่ว่าไม่ต้องออกกำลังกายหนักค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
โอเค แล้วในเคสที่มันมีคลิปไปคนไปวิ่งอ่ะอาจารย์เห็นแล้วใช่ไหมครับ
เห็นค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับในความเห็นอาจารย์
ก็ดีไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าถ้าคุณให้ปวดหรือออกกำลังกายแล้วปวดเหงื่อเยอะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมาดูอีกทีว่าถ้าออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกเยอะมากอาจจะต้องมาทำแผลหน่อยนึงนะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าออกกำลังกายแล้วไม่ได้ปวดความดันขึ้นสูงมากอะไรเงี้ยอันนี้เป็นอันที่เราห่วงมากกว่าว่าจะเลือดออกอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแต่ถ้าเบาๆก็ไม่ได้น่ากังวลนะคะ
อืม อืม งั้นสรุปว่าหลังทำ facelock ไป1 วันเนี่ยสามารถออกกำลังกายได้
ได้เบาๆอืมใช่ค่ะ
เบาๆ โอเคครับ